โอเค สวัสดีครับ มา test กล้องให้ดูนะ ตัวนี้ที่ลงขายไว้ในเพจนะครับ อ่า เป็น Nikon EM นะ body น้องเล็กจากค่าย Nikon นะครับ อ่า เรามาดูสภาพโดยรวมกันนะ อ่า ในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านล่าง พวกนี้เป็นรอยนิ้วมือนะ อ่า ด้านข้างฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับ ในส่วนของภายใน ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะ ในส่วนของด้านบนนะครับ อืม กล้องตัวนี้ทำงาน สาม โหมด Shutter B เอ็ม เก้าสิบ แล้วก็ Auto Shutter B อ่า แน่นอนเรากดมันจะค้างปล่อย มันก็จะกระจกก็จะตีกลับนะครับ เอ็ม เก้าสิบ ก็คือ Mechanic ที่ หนึ่งต่อเก้าสิบ คือ speed หนึ่งต่อเก้าสิบ นั่นเอง ว่ากันง่ายๆนะ เป็นในโหมดของ Manual นะครับ แล้วก็มาที่ Auto speed จะอยู่ที่ หนึ่ง ถึงสูงสุดที่ หนึ่งต่อหนึ่งพัน ในช่องมองฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งต่อหนึ่งพัน โดยมีเข็มเป็นตัวบอกค่า speed อยู่นะครับ ถ้า speed ต่ำมาเนี่ย เวลาเรากดถ่ายลงไปเนี่ย มันจะมีเสียงติ๊ดติ๊ดนะ อืม ถัดมาตรงนี้ปุ่มเช็คแบตนะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้เป็น แอล อาร์ สี่สิบสี่ สองก้อนนะครับ ใส่ด้านในนี้ ด้านหน้าตรงนี้เป็น Self Timer นะครับ ตัวกล้องไม่มีอะไรซับซ้อน ฝั่งนี้เป็น Rewind Off Release ตัวกรอฟิล์ม ใต้ตัวกรอฟิล์มจะเป็น เห็นไหมเอ่ย ตัวปรับ ไอ เอส โอ นะครับ ตัวนี้ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า สูงสุดที่ ไอ เอส โอ หนึ่งพันหกร้อย เวลาปรับยกวงแหวนข้างนอกขึ้น แล้วก็หมุนแล้วก็วางลงนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะ อืม เห็นไหม มี mark ตรงนี้บอกไว้อยู่ อ่ะ ตอนนี้ตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ถัดมาภายในยกก้านกรอฟิล์มขึ้น เปิด ภายใน อ่า จะสังเกตว่าฟองน้ำนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ ฟองน้ำภายใน หรือแม้แต่กระทั่งฟองน้ำด้านหน้าเนี่ย จะเป็นฟองน้ำเดิมนะครับ เพราะตัวกล้อง อ่า มากับฝาปิดแบบนี้ แล้วก็มาในสภาพที่ใหม่มากๆ ซึ่งพี่หนึ่งเดาว่าน่าจะเป็นกล้องเก็บนะครับ แล้วก็หรือเป็นกล้องที่ไม่ได้ใช้งาน ไม่ได้ถูกใช้งานมา เพราะว่าริ้วรอยภายในเนี่ย ไม่มีริ้วรอยในการ ใส่ฟิล์มเลยนะครับ ไม่มีรอยขูดของ ไอตัวกักฟิล์มเนี่ยเข้าไปขูดกับเนื้อภายในนะครับ ซึ่งปกติถ้าเป็นกล้องที่ใช้งานเนี่ย เราใส่ฟิล์มเข้าไปดึงออกใส่เข้าดึงออกพวกเนี้ย บางครั้งมันก็จะไปถูกับในส่วนนี้นะครับ วิธีสังเกตกล้องนะอ่ะ ว่ากันง่ายๆเนาะ ทีนี้เรามา test กันใส่แบตเตอรี่ไว้แล้วพี่หนึ่งจะ test จาก Shutter B ขึ้นฟิล์มนะครับ กดถ่าย Shutter B ซึ่ง Shutter B กับ เอ็ม เก้าสิบ เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่นะ ถัดมาเป็นที่ เอ็ม เก้าสิบ นะครับ Speed เอ็ม เก้าสิบ มีไว้ทำอะไร สมมุติว่าเวลาเราไปเที่ยวแล้วแบตเตอรี่หรือถ่านเนี่ยมันหมด แล้วเราไม่ได้มีถ่านสำรองไปนะครับ แล้วฟิล์ม ก็ยังอยู่ในตัวกล้อง แล้วเรายังอยากจะถ่ายต่อเนี่ย เราก็ใช้ที่ เอ็ม เก้าสิบ ได้นะครับ โดยที่ปรับ รูรับแสงที่เลนส์เอานะ ให้มัน อพอดีกันนะครับกับ เอ็ม เก้าสิบ เท่านั้นเอง เนาะ ถัดมาเป็น auto auto เวลาอยู่ในที่มืด เอามือปิด อย่างนี้ กดลงไป เห็นไหมเอ่ย อาจจะต้องปิดตัวนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเห็นเข็มหรือเปล่านะครับ อ่ะ มาต่อกันนะ เมื่อสักครู่พี่หนึ่งเอาออกไปส่องดูนะครับ เวลา แสงน้อย เข็มมันก็จะ ตก ถ้าเข็มมัน ต่ำกว่า สามสิบ เนี่ย มันจะมีเสียงแบบนี้ ฟังนะ เห็นไหม อืม เนี่ย ถ้าเรายืนยันที่จะถ่าย มันก็จะบอกว่า สปีดมันช้านะ โอกาสภาพที่จะสั่นก็มี กดถ่ายไปแล้ว เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม ไม่แน่ใจว่าเปิดฝาหลังแล้วจะเทสได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ ปิดวัดแสง น่าจะไม่ได้เนาะ ต้องปิดฝาหลังนะครับ อืม อ่า ลืมไปว่าตัวนี้ต้องให้เลขนับฟิล์มมันถึงเลขหนึ่งด้วยนะ มันระบบมันถึงจะทำงานนะครับ อ่า พี่หนึ่งลืมไปต้องขออภัยด้วยเนาะ ในโหมด auto นะครับ อ่า ถ้าปิดวัดแสงนะ เห็นไหม อ่า ทีนี้ปิดแบบมิดเลย มืดเลยนะ แล้วฟังจากเสียงนะครับ นะ speed ก็จะช้า ถ้าเปิดวัดแสง เห็นไหมเอ่ย speed ก็จะทำงานปกติ อ่ะ เข็มภายใน ตัวนี้ เห็นไหม ถ้าเอามือปิดเข็มมันก็จะตกลงมานะครับ อืม อาจจะมองไม่เห็นในวิดีโอนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนส่งพี่เน่งจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะส่งกับเจ้าของที่ซื้อตัวนี้ไปแล้วนะ อืม เลขนับฟิล์ม เช็คไปเลยแล้วกันเนาะ เลขนับฟิล์มเดินปกตินะครับ อ่า รีเซ็ตด้วยการเปิดฝาหลังเหมือนเดิม ก็จะกลับมาที่ตัว S เป็นปกติของตัวกล้องนะครับ อ่า ด้านหน้าลืมไป เดี๋ยวปรับมาที่ เอ็ม เก้าสิบ แล้วก็ Self Timer นะ จะบอกว่าตัวกล้องเนี่ยมันไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ Self Timer เวลาถ่าย เห็นไหมเอ่ย ทำงานปกตินะ อืม พอมันดีดกลับไปแล้วเนี่ย เราก็ดันมันไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่า Nikon EM เนี่ย ส่วนใหญ่ที่พี่หนึ่งเจอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอลานเราดึงลานลงมาแล้วเนี่ย เราขึ้นฟิล์มเรากดถ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับ พอกล้องมันถ่ายทำงานไปเรียบร้อยแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยส่วนใหญ่จะขึ้นไม่สุดนะเห็นไหม เราก็ดันมันกลับมานิดนึงนะ อืม ถัดมาในส่วนของเลนส์ที่แถมไปให้ด้วยก็จะเป็นของ Sigma สามสิบห้า มม เจ็ดสิบ นะครับ สามห้าเจ็ดสิบ มม f สองจุดแปด อืม แล้วก็มันจะมีฟิลเตอร์ด้วย เดี๋ยวหมุนฟิลเตอร์ออกก่อน มาดูในส่วนของเลนส์กัน ชิ้นเลนส์นะ ในส่วนด้านหลังต้องหมุนมาที่ สามสิบห้า นะครับ ถึงจะเห็นชัดในส่วนของเลนส์ชิ้นท้ายเนาะ อ่า นะครับ อืม ตัวเลนส์ทำงานปกตินะ หมุนโฟกัส ปรับระยะ สามสิบห้า ห้าสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ นะครับ ถัดมาแหวนด้านในสุดเป็น F เห็นไหมเอ่ย แคบสุดที่ ยี่สิบสอง ตัวกระเดื่องตัวนี้ทำงานปกติแน่นอน เวลาใส่เลนส์ปรับไปที่ ห้าจุดหก นะครับ แล้วก็วางให้มันลงล็อกในลักษณะแบบนี้ แล้วก็หมุนขึ้น เห็นไหม เนี่ย ตัวล็อกเนี่ยมันก็จะต้องมาชนกันนะครับ อืม แค่นั้นเอง ในโหมดออโต้ ปิด เห็นไหมเอ่ย อ่ะ อ่ะ พอได้เห็นเป็นเงาๆแล้วกันเนาะ เห็นไหม speed ก็จะช้านะครับ พอเจอแสง ไฟ speed ก็จะเร็วขึ้น อ่ะ เห็นไหม อืม ตัวกล้อง body ตัวชิ้นเลนส์มันทำงานปกติอยู่แล้วนะ แต่ในวิดีโออาจจะมองไม่เห็นจริงๆนะครับ พี่หนึ่งต้องขออภัยด้วยสำหรับ คนที่เข้ามาดูหรือเข้ามาดู body กล้องตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นระบบออโต้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่หนึ่งจะถ่ายรูปภายในช่องมองแล้วก็ส่งกับคนที่ซื้อไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ จะประมาณนี้นะครับ ถัดมาเรามา test แฟลชกัน แฟลช อ่า เป็น hot shoe ปกตินะ ตอนนี้อยู่ที่ออโต้นะครับ เปิด เอฟ สองจุดแปด เนาะ เปิดแฟลชแล้วรอมันชาร์จนิดนึง แล้วก็สังเกตที่เงาแล้วกันนะครับ อืม ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ อ่ะ รอมันชาร์จอีกทีหนึ่งอืม แฟลชออกปกตินะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ อีกทีนึง อืม แฟลชออกแน่นอนนะครับ อ่า โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับ การใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆเลย เนาะ แล้วก็ระบบของตัวกล้อง แล้วก็สภาพกล้องนะครับ Rewind Button Release ตัวนี้ตอนนี้มันล็อกอยู่นะ กดลงไปกอฟิล์ม หมุนลื่นแน่นอน พอเราขึ้นฟิล์ม มันก็จะดีดลงมา แล้วมันก็จะล็อกเหมือนเดิม โอเคเนาะ ช่องใส่ถ่านเดี๋ยวพี่หนึ่งจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่มีสนิมไม่มีอะไรแน่นอน สายของกล้องเป็นสายเดิมของ Nikon มานะ ก็คือมันมาแบบนี้เลยวิธีถอดเลนส์อ่ะ หมุน ไปที่ ห้าจุดหก ไอ้ตรงหูกระต่ายตรงเนี้ย พี่หนึ่งก็จำชื่อเรียกจริงๆของมันไม่ได้ละนะ แล้วก็ กดตรงนี้นะครับ กดค้าง แล้วก็บิดลง โอเคไหม ตอนใส่อยู่ที่ ห้าจุดหก ใส่เข้ามา แล้วก็บิดขึ้นให้มันดังแกรก แล้วก็หมุนเคลียร์มัน ประมาณนี้นะครับ ตอนถอด ห้าจุดหก กดตรงนี้ค้างไว้ แล้วก็ บิดลง แค่นี้เอง อืม อ่ะ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ